ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินทร์ปิ่นสยาม มหาวชิราลงกรณปกเกศเกล้าเรืองพระนาม ทั่วเขตคามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทะครองไทยด้วยธรรมนำสู่สุข เหล่าพสกนิราศทุกข์ทั่วถิ่นที่ ทรงธำรงพระราชปณิธานแห่งความดี พระภูมีคือพลังแห่งผองไทย 28 กรกฎาวาระดิถี ขอพระนฤบดีสบสุขทุกสมัย สถิตเป็นขวัญเกล้านิรันดร์ไป พระจอมชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธีรพัฒน์ พรมนุชาทิพย์ เลขานุการนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยพนักงานเทศบาลเมืองปัตตานี